อืม เสื้อกันหนาวไปแล้วก็ไม่กลัวแล้วนะ
เอาย่างเลยแล้วค่ะ
อืมแต่ว่ามันบางไงมันบาง
เตรียมสามจานให้
ทีแรกว่าจะไปซื้อตัวเนี่ยไอ้มดมันซื้อมานะสองร้อยห้าสิบเป็น
อืม
สองร้อยห้าสิบ
อืม
แต่ไม่เป็นไรหรอกหนูอยู่ได้ มัน ตังตุ้งเรามีน้อยด้วย
แล้ว แล้วทำอะไรกินกันก็ทำซะเนี่ยกินเนื้อเถอะ
เฮ้ยเบาน้ำตาล ระหว่างจิตใจ
เออ แล้วไหน
แม่มันไม่มีน้ำมันเลย
เออเออ ดีแล้ว ทำกินกันอ่าทำกินกันซะ
จ้าพี่จ้า
เออเดี๋ยว
เดี๋ยว
ร้อนอยู่เลย
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออเดี๋ยวค่อยคุยเนาะกินข้าวก่อนนะ
อืม
โอเค ลืมบอกไปว่าตังค์ไม่มี
แม่พ่อบอกให้มานั่งตรงนี้
ก็ทำไมล่ะนั่งตรงนั้นเป็นไรล่ะ
ควันมันไปหาเออมันไปละ
มันจะได้อบอุ่น
ควันมันไปละ